ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของเรา ให้คุณหนึ่งแสน ดอลลาร์เพื่อให้คุณและคนแปลกหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ด้วยกันในสถานที่รกร้างที่สุดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ห้ามใส่เสื้อผ้า ห้ามนำอาหารและน้ำดื่มติดตัวไป คุณจะทนได้ไหม ผู้เข้าประกวดชายเป็นอดีตทหาร คนในวงการเรียกว่าหมาป่าป่า ไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ชายผู้แข็งแกร่งในปีนั้น ตอนนี้กลายเป็นชายอ่อนแอ พ่อของหมาป่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่รอดในป่า ตั้งแต่เด็กเขาชอบการล่าสัตว์และตั้งแคมป์ ดังนั้นเขาจึงมีความสามารถมาก ได้ยินมาว่าความท้าทายครั้งนี้มีรางวัลหนึ่งแสนดอลลาร์ ยังมีสาวสวยสุดยอดเป็นเพื่อนร่วมทาง หมาป่าก็ไม่สนใจการคัดค้านของภรรยา ยืนยันที่จะสมัครเข้าร่วมความท้าทายนี้ ผู้เข้าแข่งขันหญิงชื่อจีน่าเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา แต่เธอไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสืออย่างเดียว ปกติแล้วเธอชอบการเอาชีวิตรอดในป่า นี่เป็นครั้งที่สองที่จีน่าเข้าร่วมรายการนี้ ครั้งก่อนจีน่าเอาชีวิตรอดในแอฟริกาใต้ได้สิบสี่วัน เพราะเธอแข็งแกร่งมาก เพื่อนร่วมทางนำทนเธอไม่ไหวเพราะหมดแรงจึงต้องยอมแพ้ เรื่องนี้ทำให้จีน่ารู้สึกแค้นใจเสมอ จีน่าพยายามแก้ตัว ครั้งนี้เธอก็ยังคงเข้าร่วมรายการต่อไป เธอหวังว่าทีมของนำครั้งนี้จะเก่งกว่าครั้งก่อน จะได้ไม่มาทำให้เธอล่าช้าอีก สถานที่ท้าทายในครั้งนี้ คือป่าพรุชื่อดังในอเมริกาใต้ ที่นี่ฝนตกเกือบครึ่งปีเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นในป่ากว้างใหญ่แห่งนี้ ยังมีสัตว์ร้ายขนาดใหญ่อีกมากมาย เผลอแป๊บเดียวก็อาจต้องขึ้นสวรรค์แล้ว ทั้งสองคนพบกันที่จุดนัดหมาย เมื่อจีน่าเห็นรูปร่างของหมาป่าป่า เธอสะดุ้งทันที ไม่รู้ว่าครั้งนี้เธอจะต้องแบกรับทีมอีกหรือเปล่า หมาป่าป่าอธิบายกับเธอว่าเขาเป็นอดีตทหาร ถึงแม้เขาจะผอมเหมือนลิง แต่ความสามารถไม่ธรรมดาเลย ได้ยินคำนี้จากเขา จีน่าก็รู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง แต่เขาจะเป็นม้าหรือไฟ ก็ยังต้องพาไปอีกสักระยะถึงจะรู้ โปรแกรมท้าทายครั้งนี้ เตรียมอุปกรณ์สำหรับสองคนแล้ว มีดแปดเล่มและก้อนหินไฟหนึ่งก้อน ตามแผนที่ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในพื้นที่บึงที่รกร้างว่างเปล่า อยากอิ่มท้องก็ต้องเข้าไปในป่าให้ลึก กำหนดทิศทางแล้ว งั้นก็ออกเดินทางกันเลย บริเวณบึงใกล้เคียงเต็มไปด้วยอันตราย ไม่เคยรู้ว่ามีนกแก้วหรืองูในน้ำหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้น ที่นั่นยังมีฝูงยุงที่นำพาไวรัสหลายร้อยชนิด แต่สองคนในใจไม่หวั่นไหวเลย แม้น้ำลึกเกินหนึ่งเมตรก็เถอะ แต่สิ่งนี้ก็ไม่สามารถขัดขวางก้าวของสองคนได้ จนได้ยินเสียงจระเข้จากไกลๆดังมา พวกเขาจึงระวังตัวขึ้นและขึ้นฝั่ง หมาป่าในป่าร้องชี้ไปยังป่าใกล้ฝั่ง นี่ไม่ใช่สถานที่เหมาะสมสำหรับตั้งแคมป์เลยใช่ไหม ที่นี่เต็มไปด้วยต้นไม้ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ แต่จีน่ารู้ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น ป่าริมฝั่งชื้นมาก ถ้าไม่อยากถูกแมลงกัด พวกเขาต้องสร้างเต็นท์ให้สูงขึ้น ตอนที่พวกเขากำลังวางแผนสร้างเต็นท์ ฝนตกหนักก็เทลงมาอย่างกระทันหัน ตอนนี้พวกเขาไม่มีที่หลบฝน ทั้งสองรีบตั้งเต็นท์ชั่วคราวขึ้นมา ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน พอฝนหยุดหมาป่าก็จุดไฟทันที ไฟไม่เพียงแต่ต้มน้ำได้แต่ยังไล่ยุงได้ด้วย แต่หมาป่าป่าก็พยายามอยู่นานหลายชั่วโมง ก็ยังจุดไฟไม่ได้ หมาป่าป่าเริ่มสงสัยในชีวิต หรือว่าพ่อสอนผิดสาย ตอนกลางคืนทั้งสองถูกยุงกัดมากมาย น่ากลัวกว่านั้นคือจระเข้ยังวงเวียนอยู่ริมฝั่ง เขาไม่กล้าหลับตาทั้งสองคนที่ไม่รู้จักกัน ร่วมทำภารกิจเอาชีวิตรอดเปลือยกาย ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้เป็นวันที่สองที่ยังจุดไฟไม่ได้ เมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งสองคนต่อสู้กันทั้งคืน สิ่งที่เร่งด่วนตอนนี้คือการจุดไฟให้ติด หมาป่าเมืองร้อนกำลังต่อสู้กับเศษไม้ที่เพิ่งฝนตก อากาศชื้นมากเกินไป หลังจากพยายามอยู่นานหมาป่าเมืองร้อนก็ยอมแพ้ด้วยความหมดกำลังใจ ตอนนี้ยังต้องรอดูจีน่าทำฝีมืออยู่ ก่อนอื่นจีน่าไม้สนเก่าแก่ ใช้มีดโกนขูดเปลือกไม้ของคาได้ค่อนข้างละเอียด ต้นสนจะปล่อยน้ำมันที่ติดไฟง่ายออกมา นี่คือวัสดุสำคัญสำหรับการเดินทางแคมปิ้ง จีน่าขุดเปลือกสนอยู่พักหนึ่ง ยังไม่ถึงห้านาทีเธอก็จุดไฟได้แล้ว ปัญหาเรื่องไฟได้รับการแก้ไขแล้ว น่าคิดจะออกล่า หมาป่าในป่าไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลย เขาตัดสินใจลงมือ ถึงเวลาที่จะเรียกศักดิ์ศรีของผู้ชายกลับมา สองคนกลับไปยังบริเวณบึงใกล้ๆ ถ้าทำได้ก็อยากย่างจระเข้กินซะหน่อย ทุกครั้งที่รู้สึกเครียด หมาป่าเร่ร่อนยังคุยไม่หยุด เขาทำให้จินน่าหงุดหงิด คนเก่งจริงคือคนที่ทำได้จริง ไม่ใช่แค่พูดจาโอ้อวด โม้แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ โดนแม่ด่าเต็มๆ หมาป่าเร่ร่อนก็เงียบสนิท แต่เขายังรู้สึกเครียดมาก เขายังคงรู้สึกว่ามีจระเข้กำลังแอบซุ่มรอจู่โจมอยู่ใต้เท้าเขา ตอนนี้จีน่ากลายเป็นคนพูดไม่ออกไปเลย เธอบอกว่าสัตว์หมาป่าเร่ร่อนควรกลับไปพักที่ค่ายเถอะ ที่นี่คงไม่มีอะไรช่วยได้หรอก สัตว์หมาป่าเร่ร่อนก็จากไปจีน่าก็ยังคงออกล่าอาหารต่อไป เธอพบงูตัวใหญ่อยู่บนต้นไม้ คนอื่นเห็นเข้าคงกลัวจนตัวสั่นแน่ แต่สำหรับจีน่า นี่เป็นเพียงมื้อเที่ยงอร่อยๆเท่านั้น จีน่าใช้ไม้ยาวสำรวจ ใช้โอกาสดึงงูลงมาจากต้นไม้ มือเหล็กหนึ่งข้างจับคอของงูงูโดยบังเอิญ มือของเธอลงมีดเพื่อส่งมันไปสู่ความตาย ท่าทางของเธอลื่นไหลมาก ในช่วงเวลาที่จีน่าเห็นมัน ก็รู้ว่ามันหนีชะตากรรมไม่ได้แน่นอน เห็นจีน่ากลับมา หมาป่าป่าก็ยอมรับอย่างหมดใจ ไม่คิดเลยว่าจีน่าจะเก่งขนาดนี้ ช่วงที่ผ่านมาหมาป่าป่าเกียจคร้านมาก นอกจากนอนหลับแล้วเขาไม่ทำอะไรเลย แม้ว่าจีน่าจะโมโหมาก แต่ถึงอย่างไรหมาป่าเถื่อนก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกับเธอได้ ถ้าหมาป่าเถื่อนหนีไป อยู่คนเดียวที่นี่จีเนอจะรู้สึกเหงามาก จีเนอยังใจดีแบ่งอาหารให้หมาป่าเถื่อน หมาป่าเถื่อนที่เกาะกินอาหารดูน่าอายเป็นผู้ชาย ตอนนี้กลายเป็นของเล่นเคลื่อนที่ กลางดึกที่เงียบสงบ จีเนอถามหมาป่าเถื่อนว่ามีแฟนหรือยัง หมาป่าเถื่อนบอกว่าเขาเคยมีความรักทางออนไลน์ แต่เมื่อเจอกันจริงๆเขาถึงรู้ว่าถูกหลอก ฟังหมาป่าป่าบอกเล่าเรื่องราวความรักของเขา จีน่าไม่หยุดปลอบโยนเขา กลางดึกทั้งสองคนนอนหลับสนิท พวกเขาโดนเสียงดังใหญ่ปลุกขึ้นมาอย่างกระทันหัน เหมือนจะมีจระเข้อยู่แถวนี้ ทั้งสองคนกังวลกลัวตลอดคืนแบบนั้น ลำบากมากกว่าจะทนได้จนถึงเช้า เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หมาป่าป่าถูกหลอน ทั้งวันเขานั่งนิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย จีน่าโกรธมากตอนแรกเห็นเขาผอมเหมือนลิง ตอนนี้เพิ่งรู้ว่าเขายังไม่เท่าลิงด้วยซ้ำ แต่หมาป่าก็ยังนอนนิ่งไม่ขยับ ถึงวันที่หก จีน่ารู้สึกหมดหวังจริงๆ ไม่รู้ว่าหมาป่าตัวนี้คิดอะไรอยู่ นอกจากกินแล้วเขาก็นอนเฉยๆ ทั้งวัน เขาไม่ยอมลุกไปฟันไม้หรือหาน้ำ เขาก็ไม่ยอมทำอะไรเลย จีน่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คำพูดของจีน่าอาจจะไปโดนใจของหมาป่าเร่ร่อน ในที่สุดหมาป่าเร่ร่อนก็ยอมทำงาน เขาช่วยจีน่าซ่อมแคมป์ เขายังคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวเอง คิดว่าหมาป่าเร่ร่อนจะเปลี่ยนแปลงความผิดพลาด ใครจะรู้ว่าวันนั้นฝนตกหนัก โดนฝนทั้งคืนหมาป่าเร่ร่อนก็เลยดูท้อ เช้าวันต่อมาเขานอนเอนตัวลง เขาโดนฝนรั่วใส่หัวแล้วเหรอ ดูเหมือนเขาจะถูกดูดพลังชีวิตหมดแล้ว หมาป่าป่าก็ยังอายเลย เขาบอกว่าจะยอมแพ้แล้วจีน่ายังรู้สึกสงสารหมาป่าป่าอยู่มาก แม้ว่าเขาจะช่วยเธอไม่ได้เลย แต่ในป่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความโดดเดี่ยว หลังจากส่งหมาป่าป่าไปจีน่าก็ยุ่งมาก ตอนนี้เธอไม่มีที่พึ่งทางใจอีกแล้ว แต่มันก็เป็นเรื่องร้ายซ้ำร้าย ฝนตกหนักได้ดับไฟลง ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นนี้เธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ จีน่าได้แต่หดตัวและอดทน เธอสงสัย ไม่แน่ว่าทีมงานถ่ายทำกำลังวางกับดัก ฉันไม่ใช่ทั้งสองทีมเธอแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เธอแย่มากจริงๆ แต่จีน่าก็เข้มแข็งมาก เธอขดตัวเป็นลูกบอล เธอทนหนาวทั้งคืนโดยไม่ยอมแพ้ เช้าตื่นขึ้นกีน่าเดินหน้าต่อไปเพื่อความอยู่รอด ต้นไม้รอบตัวเปียกชุ่มไปด้วยฝน กีน่าจำต้องพักไว้ก่อนชั่วคราว นอนอยู่บนเตียงเธอรู้สึกเจ็บปวด จนถึงวันที่ สิบสอง กีน่าพยายามปลุกใจตัวเอง ความชื้นและความหนาวเย็นทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลง อีกห้าปีก็เท่ากับชะตากรรมเดียวกับหมาป่าเร่ร่อน เธอวางแผนหาที่แห้งและอบอุ่นกว่า เป็นที่หลบภัย ครั้งนี้เธอเลือกที่ดินว่างที่มีแสงแดดมาก จีน่าย้ายของทั้งหมดจากค่ายเก่ามาที่นี่ รู้สึกอบอุ่นจากแสงแดดดีจริงๆ ร่างกายของจีน่าก็ค่อยๆฟื้นตัว เศษไม้เลื่อยแถวนี้ก็แห้งดีเธอจึงจุดไฟขึ้น ดูเหมือนชีวิตจะกลับสู่เส้นทางเดิมอีกครั้ง ความอบอุ่นที่หาได้ยากนี้ทำให้จีน่ามีความสุขมาก แต่จีน่ายังไม่ทันดีใจถึงห้านาที ฝนตกหนักอีกครั้งก็เทลงมา จีน่ามองกองไฟที่ดับลงอีกครั้ง โชคร้ายจริงๆ ฝนตกหนักยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด จีน่าสงสัยว่าไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังตั้งใจต่อต้านเธอหรือเปล่า ไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมแย่ก็เป็นสภาพอากาศเลวร้าย สิ่งนี้ก็ปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของจีน่า เธอไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ไม่ว่าอย่างไรเธอต้องอดทน จีน่าสั่นเทาอยู่ในค่าย แต่ฝนตกหนักนี้ก็ยังไม่หยุด จีน่ายังคงไม่ยอมแพ้ เธอยังคงทนต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ในที่สุดเธอก็ผ่านพ้นพายุไปได้ จีน่าอาบแดดเพื่อฟื้นฟูพลังงาน ความมุ่งมั่นที่เข้มแข็งนี้น่าชื่นชมจริงๆ พรุ่งนี้คือวันสิ้นสุด วันนี้จีน่าต้องหาอะไรบางอย่างกิน การเดินทางที่ยาวนานต้องใช้พลังงานมาก พายุฝนทำให้ผลไม้ร่วงหล่น โชคดีที่เธอสามารถอิ่มท้องได้ หวังว่าวันพรุ่งนี้ทุกอย่างจะราบรื่น ในที่สุดก็ถึงวันที่สองวันถัดไป วันนี้เป็นวันไปยังจุดนัดพบ จีน่ายังทนได้จนถึงตอนนี้ก็เพราะความตั้งใจของเธอ ในสองวันถัดไปนี้มีฝนตกถึงสิบห้าวัน จีน่าอดทนกับฝนและลมตลอดเวลานั้น จุดนัดพบอยู่ห่างจากค่ายของจีน่าห้ากิโลเมตร เธอยังต้องข้ามบึงโคลนอีกด้วย หลังจากหลายวันที่น้ำฝนสะสม ระดับน้ำในบึงโคลนสูงถึงคอของจีน่าแล้ว บางครั้งเธอก็เจอจระเข้เดินเล่น ต้องระวังงูด้วย หลังจากความยากลำบากมากมาย สุดท้ายจีน่าก็ขึ้นฝั่ง เรือคายักของทีมงานวิ่งมาหาเธอ แม้แต่คนขับเรือคายักก็ต้องชื่นชมจีน่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ทีมงานเคยจับเธอกับทีมที่แย่มาก ไม่คิดว่าจีน่าจะสามารถอยู่รอดจนถึงท้าย คนเดียวคว้ารางวัลหนึ่งแสนดอลลาร์ ยินดีด้วยจีน่าที่ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้หมาป่าในป่าจะคิดอะไรให้คุณบ้าง เงินหนึ่งแสนดอลลาร์สำหรับคุณและคนแปลกหน้าอีกคนหนึ่ง อยู่รอดในพื้นที่รกร้างที่สุดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ไม่อนุญาตให้ใส่เสื้อผ้า ไม่อนุญาตให้นำอาหารและน้ำติดตัวไป คุณกล้าร่วมภารกิจแบบนี้ไหม พระเอกอำเฉิง เป็นนักเล่นสนุกสนานจากลอสแองเจลิส เขาเป็นนักเลงชื่อดังทั่วพื้นที่ ปกติพี่คอยูนจีเห็นหมา ก็ต้องเตะมันสองที เพราะแบบนั้นพี่คอยูนจีเลยไปดูตัวมา แปดสิบเอ็ด ครั้ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ได้ยินมาว่าโปรแกรมนี้เคยมีผู้ชายผู้หญิงผู้เข้าแข่งขันแต่งงานกัน พี่ยูเอ็นจีตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาได้เรียนรู้ความรู้การเอาตัวรอดในป่าอย่างมาก เพื่อแสดงให้คู่เดทสาวสวยเห็น สาวสวยอกโตคนนี้ก็คือพี่ตราน เพื่อนหญิงร่วมทางของอาซียูเอ็นจี อาตรันเป็นนักกีฬาฟุตบอลอเมริกันชาวฝรั่งเศส เธอมักเข้าร่วมการแข่งขันที่มีความเข้มข้นสูง นอกจากนี้ตั้งแต่เด็กอาตรันก็ไปผจญภัยในธรรมชาติกับพ่อแม่ ความสามารถในการต่อสู้ของเธอก็แข็งแกร่งมาก อาจเรียกเธอว่าโบตันยุโรป อาซียูเอ็นจีจะทนต่อพลังของอาตรันได้ไหม ทุกคนรอชมกันนะ สถานที่ท้าทายครั้งนี้คือเกาะแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยปกติที่นี่มักเกิดพายุและสึนามิ อุณหภูมิสูงถึงประมาณ สี่สิบ องศา รับประกันว่าการทดสอบจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันตายหรือฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ บนเกาะเต็มไปด้วยจิ้งจกและงูพิษร้ายแรงมากมาย ทีมถ่ายทำจริงๆโหดร้ายเกินไป สองคนพบกันในป่าใหญ่ที่นัดหมายไว้ล่วงหน้า คุณซียูเอ็นจีโดดเด่นด้วยเสน่ห์ชายชาตรี ดูแค่ก็รู้ว่าเป็นคนชอบเสียงแล้ว คุณเชนก็กลายเป็นแฟนคลับของคุณซียูเอ็นจีทันที พวกเขานำอุปกรณ์ที่ทีมถ่ายทำเตรียมไว้มาใช้ นั่นคือมีดหินไฟและตัวเลขแปด สองคนหยิบแผนที่ออกมาศึกษา พวกเขาวางแผนจะไปต้นแม่น้ำเพื่อกางเต็นท์ ที่นั่นมีสัตว์ป่าเยอะมาก แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์และสะดวกในการล่าสัตว์ ในเวลานั้นเองอ๋อง ก็หันไปสวดมนต์ต่อไม้ใหญ่ด้านหลัง ฟ้าดินศักดิ์สิทธิ์ โปรดคุ้มครองให้พวกเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วย การกระทำนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ลิงบนต้นไม้ตกใจ อ้าปากค้าง แม้แต่พี่ชายที่ยืนข้างๆก็ยังรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ไม่นึกเลย พี่ยูเอ็นจีของเราจะดูเท่ขนาดนี้ สองคนเดินตามป่า ระหว่างทางต้องระวังต้นไม้ที่เต็มไปด้วยหนาม พวกเขาไม่มียาเพื่อพันแผล ถ้าโดนหนามตำอาจติดเชื้อได้ง่าย ถ้าอยากไปต้นน้ำของแม่น้ำต้องปีนเขา เส้นทางภูเขาขรุขระ ในตอนนี้อาเชิญก็พบไข่นกห้าฟอง มื้อเย็นวันนี้พวกเขามีแล้ว เธอเก็บใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง โชคชะตานี้ชนะผู้เข้าแข่งขันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคำอธิษฐานของอาคาวงได้ผลจริงๆ อาคาวงยังไม่ทันได้ภูมิใจ ก็ล้มกลิ้งลงเขาไปแล้ว ไข่นกแตกกระจายหมด โชคดีที่ในกระเป๋าเอาเชิญยังมีเหลืออยู่ไม่กี่ฟอง ไม่งั้นวันนี้พวกเขาคงต้องอดอาหารแน่ๆ จริงๆแล้วไม่ควรใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว บนเส้นทางพวกเขาพบกระดูกสัตว์จำนวนมาก ถ้ามีสัตว์ดุร้ายอยู่ใกล้ๆ สองคนนั้นก็เหมือนเป็นเหยื่อของมันเอง กลายเป็นอาหารของมัน เขาก็เดินต่อไป ครึ่งวันก็ผ่านไป ในที่สุดทั้งสองก็ถึงต้นแม่น้ำ น้ำที่นี่ใสมาก ไม่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส อาเฉียงสูดลมหายใจเข้าลึก เห็นอาเฉียงดื่มเสร็จแล้วยังเต้นรำได้อย่างแข็งแรง อาจารย์ก็อดใจไม่ไหวดื่มไปหนึ่งคำ ดื่มน้ำเสร็จทั้งสองคนฟื้นฟูพลังได้ ตอนนี้ต้องรีบหาที่ตั้งบ้านแล้ว พวกเขาพบที่ดินว่างบนเนินเขา ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมง ถ้าอยากสร้างบ้านให้เสร็จก่อนมืดก็ทำไม่ได้ อาจารย์เสนอให้ทำเตียงชั่วคราว แค่ต้องมีแมลง ใต้ดินไม่กัดก็พอแล้ว สองคนใช้กิ่งไม้ประกบกันเป็นแผ่นไม้ ทีมถ่ายทำยังเตรียมผ้าห่มให้พวกเขา นอนบนมันก็รู้สึกได้เหมือนกัน เวลาที่พวกเขาจะได้นอนหลับสนิทแล้ว กลางดึกเสียงฟ้าร้องดังลั่นปลุกทั้งสองคน จากนั้นก็เป็นฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก อาควองและอาจารย์ไม่ทันได้ป้องกันมือ พวกเขาได้แต่ปล่อยให้ฝนสาดเข้าหน้า วันแรกเจอเรื่องซวยแบบนี้เลย ค่ายของพวกเขายังคงเปิดโล่งอยู่ สองคนกอดกันสั่นเทิม ในที่สุดก็กัดฟันทนจนเช้า คืนผ่านไปอย่างทรมานเต็มที่แล้ว พวกเขาตัดสินใจสร้างกระโจมกันฝนไว้ด้านหน้า แผนที่ชี้ไปยังป่าไผ่ห่างออกไปสองกิโลเมตร ไผ่เป็นวัสดุที่ดีมากสำหรับสร้างบ้าน อาควงพาไปตัดไผ่ ป่าเต็มไปด้วยอันตรายมีงูและแมลงมากมายอาศัยอยู่ที่นี่ เพิ่งฝนหยุดอากาศเลยร้อนอบอ้าวมาก เดินไปไม่กี่ก้าวก็หายใจไม่ออกแล้ว โชคดีที่ไม้ไผ่เป็นต้นไม้ที่เบามาก เวลายกก็ไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ละคนยกไม้ไผ่สองท่อนก็พอแล้ว ไม้ไผ่มีประโยชน์มากมาย นอกจากใช้สร้างบ้านแล้วยังทำเป็นถ้วยได้ด้วย พี่คอยูนจีวางไม้ไผ่ที่ตัดแล้วบนเตียง แล้วปกคลุมด้วยใบไม้ชั้นหนึ่ง ก็เป็นหลังคาไม้ไผ่กันฝนอย่างง่ายๆเสร็จเรียบร้อย พอที่พักเสร็จพวกเขาก็นึกถึงไข่นกอีกสองฟองที่เหลืออยู่ พวกเขาต้องจุดไฟเพื่อแก้ปัญหาเรื่องอาหาร อาจารย์เก็บหญ้าแห้งมาเล็กน้อย อาขึ้นใช้หินไฟเขาเบาๆไฟก็ลุกขึ้นมาแล้ว อาขึ้นนี่เก่งจริงๆ เพื่อไม่ให้ไข่นกเสียเปล่า อาขึ้นคิดวิธีการปรุงที่ยอดเยี่ยม เขาใช้ท่อไม้ไผ่เทน้ำเข้าไปเพื่อการนึ่งไข่ให้สุก ทั้งนุ่มและมีกลิ่นหอมของไผ่ ไม่คิดว่าอาขึ้นจะเก่งเรื่องทำอาหารด้วย อาจารย์หลับตาเพลิดเพลินกับการลิ้มรส เอ ไอ ไม่รู้เลยคิดว่านี่เป็นรายการอาหาร พระอาทิตย์เริ่มตกดิน สองคนกินอิ่มนอนพักบนเตียง รอบๆที่พักเกิดเสียงเสียงดังขึ้นมา สองคนขนลุกซู่ ดูเหมือนจะมีสัตว์ป่า ค่อยๆเข้ามาใกล้พวกเขา ถ้าเป็นหมาป่าหรือเสืออะไรแบบนี้ พวกเขาอาจจะเสียชีวิตตรงนี้ โชคดีที่ข้างๆพวกเขามีไฟกองหนึ่งที่ช่วยป้องกัน สัตว์ป่ากลัวไฟไม่กล้าเข้าใกล้ อาขวงกับอาชาญอดทนจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ออกไปเดินเล่น อาขวงพบจิ้งจกตัวหนึ่ง ยังไม่ทันให้อาขวงตอบสนอง จิ้งจกก็หายตัวไป ตอนที่อาขวงกำลังเศร้าใจ ฝูงนกบนต้นไม้ก็เกิดความวุ่นวาย บินหนีไปไกล สัตว์ในป่าก็วิ่งหนีลงเขาเช่นกัน สองคนที่อยู่ในค่ายยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงถล่มป่าทั้งหมด สองคนรู้สึกได้ว่าภูเขากำลังสั่นไหว แม้ว่าอาคือและอาจารย์จะตกใจมาก แต่พวกเขาก็ทำได้แค่ล้มตัวลงในค่าย ปล่อยให้โชคชะตากำหนด โชคดีที่พวกเขาไม่ได้อยู่ตรงศูนย์กลางแผ่นดินไหว ตอนนี้แผ่นดินไหวได้ทำลายล้างไปหมดแล้ว ทั้งสองคนรอดชีวิตได้เพราะโชคช่วย ถ้าภูเขาถล่มพวกเขาคงถูกฝังอยู่ที่นี่แน่ ชีวิตคนเราช่างเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเหลือเชื่อ การเดินทางเอาชีวิตรอดกลางแจ้งยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เพื่อป้องกันที่พักพังทลาย สองคนรีบลุกขึ้นใช้หินเสริมที่พัก พวกเขาก็ไม่รู้ว่าทำแบบนั้นจะได้ผลหรือไม่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ลองดูว่ามันจะได้ผลไหม จนถึงวันที่ห้า คองและอาจารย์หิวจนตาลายวูบวาบ นอกจากนั้นก็มีฝนตกหนักบ้างก็เกิดแผ่นดินไหว พวกเขาไม่มีเวลาที่จะออกไปล่าสัตว์ อาควายูนจีใช้กิ่งไม้ทำกับดักจับปลา สัตว์ที่มีขาทั้งหมดวิ่งหนีหมดแล้ว ตอนนี้นอกจากจับปลา เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว อาควายูนจีวางกับดักกลางแม่น้ำ แต่ทั้งวันเขาก็ไม่เห็นได้ปลาตัวเดียว ไม่ท้อใจเพราะเกล็ดปลาเขาจึงเปลี่ยนที่ใหม่ แต่ครั้งนี้เขาก็ยังมือเปล่า หรือว่าปลาจะมีปีกบินหนีไปหมดแล้วนะหิวมาก อาควายูเอนจีหยิบหอยทากจากกำแพงขึ้นมาสองสามตัว ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย กินได้ก็ถือว่าใช้ได้เขาทำจานหนึ่งของหอยนางรมผัดเผ็ด รสชาติดีอยู่แล้ว แต่กินตัวนี้ไม่ติดฟันเลย ชะตากรรมนี้ก็ต้องทนอดต่อไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงวันที่สิบห้าแล้ว เขาหิวจนแทบจะลุกไม่ไหวแล้ว เขาเถียงยังไม่ได้จับปลาเพื่อหาอาหารเลย พวกเขามีแต่ทางขึ้นยอดเขา ซึ่งอยู่ไกลจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่สุด ความสามารถในการพบเหยื่อจะสูงขึ้น ร่างกายของทั้งสองคนเกือบจะหมดแรงแล้ว หวังว่าครั้งนี้พวกเขาจะได้ผลตอบแทน ขณะเดินไปนั้นอาควงก็เงยหน้าขึ้นมอง นั่นไม่ใช่กล้วยหวานเหรอ แน่นอนว่าฟ้าก็ไม่ใจดีต่อ เอ ไอ อาควงถือกล้วยวิ่งกลับไปที่หลบภัย กล้วยยังไม่สุกดีเลย อาควงจะใช้ไฟย่างให้สุก ย่างจนเกือบไม่เกรียม ออน ซี ยู เอ็น จี เอ็ม ไอ หยุดแล้ว ตอนนี้ก็คงไม่สามารถสุกมากกว่านี้ได้แล้ว ออน ซี ยู เอ็น จี ผสมเนื้อกล้วยกับเนื้อหอยทาก อร่อยหรือไม่อร่อยไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเมื่อพวกเขารวมกัน พวกเขาจะได้อาหารที่เต็มไปด้วยสารอาหาร กินอิ่มแล้วทั้งสองคนก็หมดปัญหาเมื่อยหลังเมื่อยเข่า กล้วยที่เหลือก็พอให้พวกเขายืนหยัดจนถึงวันสุดท้าย ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องนอนในที่หลบภัยเพื่อพักผ่อนก็พอ ในขณะที่พวกเขาฝันถึงการใช้จ่ายเงินรางวัล อย่างไรอาเจียนก็รู้สึกท้องปั่นป่วน เธออาเจียนและท้องเสีย หยุดไม่ได้เลย ไม่นานหลังจากนั้น อาขึ้นก็มีอาการคล้ายกัน จริงๆแล้วไม่ควรกินอะไรก็ได้ สักพักอาขึ้นถึงจะลุกขึ้นได้ แต่อาจารย์หมดเรี่ยวแรงไปเลย อาขึ้นตั้งใจจะออกไปหาของกินให้อาจารย์ เขาเดินไปตามริมแม่น้ำอย่างที่คาดไว้ ครั้งนี้เขายังหาอะไรไม่เจอ ในสถานการณ์แบบนี้ แน่นอนว่าล่าสัตว์ไม่ได้แน่ๆ งั้นพวกเขาต้องหาทางอดทน จนถึงวันสุดท้ายเท่านั้น อาคาว่างใช้มีดผ่าได้เถาวัลย์มีหนาม เขาพบยอดอ่อนที่กินได้บ้างเล็กน้อย หิวก็ทานไปก่อนให้พออิ่ม แค่มีชีวิตรอดถึงวันสุดท้ายก็ถือว่าชนะ อาคาว่างและอาชาแสดงให้เห็นจิตใจสู้ชีวิตอย่างแรงกล้า พวกเขาก็พยายามอย่างนั้นจนถึงวันมะรืน เธออ่อนแรงจนลุกขึ้นนั่งก็ยังยาก แต่เมื่อคิดถึงเงินรางวัลล้าน ดอลลาร์ที่อยู่ตรงหน้า เธอก็ยังกัดฟันพร้อมกับอาเฉียนเดินทางกลับบ้าน ทั้งสองคนข้ามภูเขาและเดินป่าจนถึงที่หมาย มากกว่า ยี่สิบ วันไม่ได้กินอะไรเลย ยังต้องปีนเขาอีก ห้า กิโลเมตร ความตั้งใจนี้น่าชื่นชมจริงๆ ทั้งสองคนก็เดินไปพักไปตามทาง อาแทรนรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นลมได้ทุกเมื่อ พวกเขาเดินทางจนถึงบ่ายจึงถึงจุดนัดพบ พวกเขาขึ้นรถวิตดาที่มารับ ซึ่งหมายความว่าเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ของพวกเขาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว หลังจากถูกทรมานมา ยี่สิบเอ็ด วัน อาแชนผอมลงไป ห้า กิโลกรัม ส่วนอาคุงลดไปถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ตอนนี้พวกเขาสามารถกลับบ้านด้วยกันและกินอาหารมื้ออร่อยได้ แล้วชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อผ้า ต้องอยู่รอดด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด วันบนยอดเขาสูง ที่นี่ไม่ใช่แค่มีหมีดำที่หิวโหย แต่ยังต้องเผชิญกับอาการแพ้ความสูง เพราะขาดออกซิเจน อาเจียนท้องเสียเป็นเรื่องปกติ ยิ่งกว่านั้นอุณหภูมิที่นี่หนาวจัดมากสำหรับผู้เข้าแข่งขันสองคนที่เปลือยเปล่า นี่คือบททดสอบการเอาชีวิตรอดสำหรับพวกเขา ผู้จัดงานยิ่งทารุณขึ้นเรื่อยๆ อยากคว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนดอลลาร์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ครั้งนี้รายการมาถึงยอดเขาเอลเบิร์ตในเทือกเขาร็อกกี้ ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อจานี่ เป็นเจ้าของร้านเหล็กกล้า ภรรยาของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด ถ้าจานี่เข้าร่วมการแข่งขันตีดาบ แน่นอนว่าเขาจะเป็นนักดาบฝีมือเยี่ยม แต่ภรรยาของเขากดดันให้เขาเข้าร่วมรายการเอาชีวิตรอด ตอนแรกจานี่ปฏิเสธ แต่เมื่อได้ยินว่ามีผู้เข้าแข่งขันหญิงสวย สุดท้ายเขาก็ยอมรับความท้าทาย ผู้สมัครหญิงสองลี่เป็นสาวสวยวัยห้าขวบ พ่อของเธอชอบผจญภัยกลางแจ้ง ดังนั้นสองลี่จึงตามพ่อไปทุกวันท่องไปทั่วทุกที่ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ค่อยได้กินอิ่มเต็มที่ ตั้งแต่เด็กเขาต้องทนแดดทนฝน โตขึ้นมาถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องขอบคุณความอดทนหิวของเขา เมื่อโตขึ้น สองลี่ก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด หลักๆ คือคุณต้องทนได้และปรับตัวได้ ตอนนี้แค่สองคนก็มีลูกแล้ว คุณตั้งใจเป็นแบบอย่างให้ลูกสาว เพื่อให้ลูกเข้าใจว่าครอบครัวมีประเพณีอย่างไร ความรักของแม่เป็นอย่างไร จานี่มองรอยกรงเล็บบนต้นไม้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ถ้าโดนหมีดำข่วนหัวใจคงกระดูกคุณจะแหลกละเอียด ถ้าไม่ใช่ทีมงานจัดงานไฟ คุณคงมีพลซุ่มยิงคอยปกป้องความลับ งั้นคุณก็ไม่เข้าร่วมรายการนี้ใช่ไหม สองคนก็เจอกันกลางป่าเขาเผชิญหน้ากัน จานี่เป็นสาวงาม เสือในบ้านกลายเป็นไม่น่ากลัวอีกต่อไป เขาก็เลยหยิบแก้วสองใบออกไปดื่มชี้ช่อกิดดำ พวกเขาแค่ชกเดียวก็จบแล้ว สองแก้วก็คิดว่าตัวเองเจอเสียแล้ว เขาคิดในใจว่าคราวนี้ต้องเรียบร้อยแน่แล้ว ทีมงานจัดเตรียมอุปกรณ์พื้นฐานไว้ให้ พวกเขาต้องพยายามหลีกเลี่ยงบริเวณที่เสือดำอาจปรากฏ ถึงอย่างไรที่นี่ก็ยังมีสัตว์เล็กและกลางอยู่พอสมควร แค่ใช้ชีวิตไปวันๆอย่างลำบาก อยู่ได้สองสามวันก็ไม่เป็นปัญหา เมื่อเทียบกับหมีดำตัวใหญ่ยักษ์ย้าย พวกเขาต้องระวังมากกว่า เพราะมีงูอยู่ในสายตาของพวกเขา พิษของงูหางกระดิ่ง สามารถทำให้ไตและอวัยวะอื่นๆล้มเหลวได้ ถ้าถูกกัดแค่ครั้งเดียว ภายใน สี่สิบ ชั่วโมงก็อาจเสียชีวิตได้ ไฟไม่ดำปรากฏตรงหน้าพวกเขา คงเป็นเพราะฟ้าผ่า พวกเขาต้องคอยระวังการเปลี่ยนแปลงของอากาศเสมอ พยายามไม่ทำกิจกรรมเมื่อฝนฟ้าคะนอง กิเลสจริงๆที่ว่าแม่นยำ พูดจบก็มาเลย ฝนตกหนักอย่างกระทันหัน ฝนได้ดับความกระตือรือร้นของทั้งสองคน ตอนนี้พวกเขาแค่อยากหาที่หลบฝน ถ้าวันแรกก็ยอมแพ้ ก็ไม่ต้องทำภารกิจต่อไปแล้ว แต่รอบตัวพวกเขามีแต่ป่าเขาเต็มไปหมด ไม่มีหินก็ไม่มีโพรงไม้ สองคนเดินวนไปวนมา ไม่มีที่ซ่อนแล้ว พวกเขาเลยต้องกัดฟันเดินไปยังที่หลบภัย ใครจะคิดว่าฝนดาวตกจะตกลงมาไม่ทันไร เรื่องนี้แม้แต่เทพก็ทนไม่ไหว พวกเขาต้องสร้างที่พักพิงทันที ตามประสบการณ์ สองคนคิดว่าควรใช้กิ่งไม้สร้างเต็นท์ แต่จีอันนีคิดว่าแค่ทำแบบนี้ก็พอแล้ว การตัดต้นไม้และอื่นๆนั้น น่ารำคาญจริงๆ ไม่มีทางเลือกอื่น ลี่จึงต้องใช้วิธีงอน จีอันนีจึงยอมแพ้อย่างว่านอนสอนง่าย บนภูเขาสูงกว่า สี่พัน เมตร การตัดต้นไม้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในอุณหภูมิสูงแบบนี้และขาดออกซิเจน ทำให้พวกเขารู้สึกเวียนหัว เดินได้สองก้าวเท้าก็หนักเหมือนติดตะกั่ว ตอนนี้เฮลิเพิ่งรู้ ความท้าทายครั้งนี้ยากเย็นเพียงใด ถึงจะเป็นซาวแต่นี่ก็แค่วันแรก ในวันแรกเฮลิก็เริ่มรู้สึกเมาในที่สูง เธอไม่อยากให้เพื่อนร่วมทีมจอห์นนี่รู้สึกกดดัน เลยพยายามอดทนต่อความไม่สบายตัวเพื่อจุดไฟ ฝนเพิ่งหยุดตกทำให้บรรยากาศมีความชื้นเล็กน้อย พวกเขาพยายามอยู่นานแต่ก็ยังไม่พบปัญหา จอห์นนี่ไม่เคยตำหนิสองลี เธอบอกให้สองลีเอาเศษไม้ไปตากแดดให้แห้ง ฉันจะถือโอกาสนี้ช่วยเธอตัดต้นไม้สร้างบ้าน ทั้งสองคนยุ่งกันจนถึงตอนเย็น กระท่อมกิ่งไม้ที่ดูเก่าๆถูกสร้างเสร็จ เมื่อว่างแดนนี่ก็เริ่มจุดไฟ เธอก็มีฝีมือไม่เบา แค่แกว่งไฟไม่กี่ทีก็ลุกโชนขึ้นมา สิ่งนี้ทำให้ทั้งสองคนยิ่งนับถือเธอมากขึ้น แดนนี่นี่แหละคนที่ทำงานมานานจริงๆ ป่าไม่มีน้ำขาดแน่นอน แค่วันแรกก็มีชุดอุปกรณ์เอาตัวรอดครบแล้ว นั่นคือไฟน้ำและที่หลบภัย แม้ว่าจะมีลูกเห็บตกกลางทาง ทั้งสองคนยังคงอดทนฝ่าฟัน ต่อไปเป้าหมายของพวกเขาคือการหาอาหาร แต่สภาพร่างกายของทั้งสองคนยังค่อนข้างน่าเป็นห่วง พวกเขาหวังว่าจะสามารถพักผ่อนให้ดีในคืนนี้ที่นี่ พอถึงตอนเย็นอุณหภูมิจะลดลงอย่างมาก ความสูงกว่า สี่พัน เมตร ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แม้ว่าทั้งสองคนจะกอดกันแน่นก็ตาม พวกเขายังคงสั่นเทาเพราะความหนาวในที่หลบภัย ลมพัดเข้ามาทำให้พวกเขาหนาวและสั่นไปพร้อมกัน แม้จะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ในตอนนี้ไฟในกองไฟดับลงอย่างกระทันหัน ความหนาวทำให้พวกเขาตื่นขึ้น ทั้งสองคนจึงได้แต่ลุกออกไปจัดการกับกองไฟ ในที่สุดไฟก็ลุกขึ้นอีกครั้งในวินาทีสุดท้าย ทั้งสองคนไม่รู้สึกง่วงอีกเลย แต่พวกเขาก็เหนื่อยมากแล้ว ทั้งสองคนเดิมก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว หลังจากดิ้นรนอยู่พักใหญ่ท้องของเธอก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรง น้ำที่ดื่มตอนกลางวันก็ถูกอาเจียนออกมาเกลี้ยง ครั้งนี้เฮลี่หมดแรงอย่างสิ้นเชิง เช้ามาร่างกายของเธอทั้งตัวรู้สึกอ่อนเพลีย และนี่เพิ่งเป็นวันที่สองของการท้าทายเท่านั้น เฮลี่ร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอรู้สึกคับข้องใจและขอเปลี่ยนไปพักในที่ที่อบอุ่นกว่า แดนนี่คอยปลอบใจเธออย่างต่อเนื่อง แค่รอถึงเที่ยงวันพวกเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นขึ้นทันที ความแตกต่างของอุณหภูมิกลางวันกลางคืนบนภูเขา เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สายตาน่าสงสารของสองลี่ไม่ไหว จีอันนีจึงยอมไปเดินเล่นสักรอบ เขาบอกให้สองลี่พักผ่อนให้ดี จีอันนีค่อนข้างสุภาพ แล้วก็ออกเดินทางคนเดียวแบบนั้น เขายืนอยู่บนไหล่เขามองไปไกล ที่นี่มีป่ากว้างใหญ่ แต่เขาหาที่เหมาะๆสำหรับหลบภัยไม่ได้เลย บนยอดเขา แม้ในตอนกลางวันอากาศจะอบอุ่น แต่ในตอนกลางคืนลมจะยังแรงกว่า ตอนนี้ที่เชิงเขาแม้จะไม่มีลม แต่กลับชื้นมากกว่า พูดตรงๆ คือที่ไหนก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ สองลียังอ่อนแอมากดานีเลยนำผลไม้ป่ากลับมา เขาตั้งใจจะให้เธอกินให้เต็มที่เพื่อฟื้นฟู ใครจะรู้ว่าสองลีกินอะไรก็อาเจียนออกหมดดูเธออ่อนแอมาก ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องพึ่งทีมแพทย์ห้าคนแล้ว คุณหมอได้ตรวจร่างกายทั้งสองคนอย่างละเอียดแล้ว ปฏิกิริยาช็อกจากทั้งสองคนค่อนข้างรุนแรงมาก เธออาเจียนมาตลอดทั้งวันแล้ว อุณหภูมิร่างกายก็ต่ำมากกว่าคนปกติหลายเท่า ทีมแพทย์ห้าคนแนะนำให้ทั้งสองคนหยุดพัก ถ้าฝืนต่อไปอวัยวะภายในของเธออาจได้รับความเสียหาย และไม่สามารถฟื้นฟูได้ ทั้งสองคนจำใจยอมรับคำเสนอของโปรแกรม วันที่สองของการเอาชีวิตรอดสองลีถอนตัวอย่างเสียดาย จริงๆแล้วสองลีเพิ่งมา แต่ถ้าล้มเลิกก็ไม่เสียอะไร คนที่ลำบากจริงๆคือเจนนี่ แค่วันที่สองคู่หนึ่งก็กลายเป็นคนเดียว ท้าทายนี้จะยังดำเนินต่อไปได้ไหม ผมรู้ว่าภรรยาผมยังคอยติดตามผมมาถึงที่นี่แล้ว ตอนนี้ถ้าผมหอบของหนีไปก็คงไม่ดีเท่าไหร่ ผมต้องกัดฟันพยายามอีกหน่อย ไม่งั้นกลับบ้านก็ต้องคุกเข่าหน้าคีย์บอร์ดอีกครั้ง จอห์นนี่ก็เริ่มตัดฟืนอีกครั้ง ไม่มีแก้วเหลือให้ใช้เพื่อความอบอุ่นอีกต่อไปแล้ว คืนต่อไปจะยิ่งลำบากขึ้นเรื่อยๆ เขาหวังเพียงว่าที่พักจะสามารถให้ความอบอุ่นได้บ้าง จอห์นนี่คิดหาวิธีใหม่ขึ้นมา หรือว่าเขาจะเอาน้ำแข็งไปเผาไฟให้ร้อน แล้วกอดก้อนน้ำแข็งร้อนๆไปนอน ความร้อนก็จริงแต่ก็ร้อนแค่ชั่วคราว แต่พอน้ำแข็งเย็นลงก็เย็นลงภายในไม่กี่ชั่วโมง บางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนน้ำแข็ง จีอันนีอดทน ถึงวันที่สาม เขาก็ถูกสภาพอากาศทรมานจนโทรม ถ้าเป็นแบบนี้คงต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้ว เขาต้องเสริมที่พักเพิ่ม เขาใช้ใบไม้แห้งอุดช่องว่างของที่พัก สุดท้ายเขาก็ได้นอนหลับอย่างสบาย ตอนนี้ที่พักถูกจีอันนีเสริมจนแน่นหนา ปัญหาเรื่องที่นอนได้รับการแก้ไขแล้ว ต้องรีบหาวิธีหาอะไรกินด่วน สองแก้วก็ยอมแพ้แล้ว คำพูดโอ้อวดของแดนนี่เมื่อก่อน ก็ถือว่าสิ้นสุดไปแล้ว อะไรนะนักมวยที่ล้มหมีดำได้ด้วยมือเปล่า พูดว่าขุดไส้เดือนฟังดูสมจริงกว่าดีกว่าแดนนี่ถือไม้ขุดไปมาอย่างไม่เป็นระเบียบบนพื้นดิน ไม่คาดคิดว่าเขาจะขุดเจอไส้เดือนไม่กี่ตัว ย่างบนไฟแล้วกรอบกรุบเลย จัดการเรื่องอาหารเสร็จแล้ว ระหว่างทางไปเก็บฟืน จีอันนี่เจอกิ้งก่าบ้าน ตัวนี้อร่อยกว่าหนอนดินเยอะ แล้วยังมีสารอาหารมากมายด้วย เขาปอกหนังออกแล้วเอาไปย่างไฟ ดูเหมือนเนื้อเสียบไม้ย่างเลย กิ้งก่าบ้านกินอร่อยมาก จีอันนี่กินแล้วติดใจไม่เลิก ถ้าได้จับกิ้งก่าบ้านวันละตัว ชีวิตจีอันนี่ก็ถือว่าพอใจแล้ว จีอันนี่ลุยชีวิตไปได้เกินหนึ่งอาทิตย์ จู่ๆลมแรงก็พัดมา ท้องฟ้าดูเหมือนจะฝนตก แต่จานนี่ไม่ได้กังวลเลย ถ้าฝนตกไฟของเขาก็ยังไม่ดับ แต่ไม่คาดคิดว่าฝนจะกลายเป็นลูกเห็บ ลูกเห็บเจาะทะลุชั้นป้องกันบางๆของที่หลบภัย ตอนนี้จานี่แค่อยากจะตายไปซะ ลูกเห็บไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ดานี่ทำได้แค่ใช้พลังของตัวเองต้านทาน ทีมแพทย์ชุดห้าดานี่จะเป็นอย่างไร บางครั้งพวกเขาก็มาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ถึงวันที่ สิบสอง ฝนลูกเห็บข้างนอกก็เปลี่ยนเป็นหิมะ ดานี่รู้สึกว่าชีวิตมันไร้ความหมาย นี่คือที่พักสำหรับคน เธอแค่ต้องการดึงผู้กำกับออกมาที่นี่เพื่อให้ได้สัมผัส รายการได้ส่งคนมาที่นี่เพื่อตรวจสอบจานี โชคดีที่จานียังมีลมหายใจอยู่ หมอได้ตรวจสุขภาพของเขาแล้ว อุณหภูมิร่างกายของเขายังต่ำกว่าที่เคยสองครั้ง แม้แต่หมอก็ยังต้องชื่นชม จานี่เท่จริงๆ เขาแข็งแรงมาก คนธรรมดาคงจะเป็นลมตั้งแต่แรกแล้ว แต่บนขาของจานี่มีรอยไหม้หลายแห่ง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ยังฝืนทนต่อไปแบบนี้ อาจจะต้องตัดขาทิ้งก็ได้ เขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องยอมแพ้แล้ว ปรากฏว่ารายการนี้ตั้งใจ ไม่อยากให้ เอ ไอ ผ่านการทดสอบ จานี่พังทลายโดยสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่การทรมานร่างกายของสาว แต่เพราะสุขภาพของตัวเอง จอห์นนี่ก็ต้องถอนตัวอย่างเจ็บปวดใจ อย่างน้อยเขาก็มีเหตุผลกับภรรยา แม้ว่าเขาจะไม่สามารถฝืนใจไปจนสุดทาง แต่ก็เป็นผู้ชายที่แท้จริง ถ้าคุณเข้าร่วมเกมนี้ คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน ติดตามเรามาเพื่อมาคำนวณกันนะ